สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคน วันนี้คุณครูสงกรานต์นะคะ จะมาให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องนาฏยศัพท์กันนะคะ แต่ก่อนที่จะไปเรียนนักเรียนเคยสงสัยไหมว่าคำว่านาฏศิลป์หมายความว่าอย่างไร ฉะนั้นเราไปทำความเข้าใจกันเลยกันนะคะ
นาฏศิลป์ไทย หมายถึงศิลปะการฟ้อนรำ หรือความรู้แบบแผนของการฟ้อนรำ เป็นสิ่งที่มนุษย์ประดิษฐ์ขึ้นด้วยความประณีตงดงาม ให้ความบันเทิง อันโน้มน้าวอารมณ์และความรู้สึก ของผู้ชมให้คล้อยตาม ศิลปะประเภทนี้ต้องอาศัยการบรรเลงดนตรี และการขับร้องเข้าร่วมด้วย เพื่อส่งเสริมให้เกิดคุณค่ายิ่งขึ้น หรือเรียกว่า ศิลปะของการร้องรำทำเพลง ความสำคัญของนาฏศิลป์ไทย นาฏศิลป์ไทยแสดงถึงความเป็นเอกลักษณ์ประจำชาติ แสดงถึงอารยประเทศ ความเจริญรุ่งเรืองของประเทศไทย ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน วิถีชีวิต ความเป็นอยู่ประวัติศาสตร์ ภูมิปัญญาไทย จารีตประเพณี และวัฒนธรรมของประเทศไทย ซึ่งถือว่าเป็นสิ่งที่น่าภูมิใจของคนไทยตั้งแต่อดีต จนถึงปัจจุบัน และถือว่าเป็นมรดกที่สำคัญของชาติ จึงควรแก่การอนุรักษ์และสืบต่อไป
นาฏยศัพท์ เป็นศัพท์ที่ใช้เกี่ยวกับการเรียกท่ารำ เป็นศัพท์เฉพาะที่ใช้ในการฝึกหัดการแสดงโขน ละคร สามารถสื่อความหมายให้เกิดความเข้าใจระหว่างผู้แสดงและผู้ฝึกซ้อมการแสดงค่ะ การจีบ การจีบจะใช้นิ้วหัวแม่มือจรดกับนิ้วชี้ข้อที่ 1 นิ้วทั้ง 3 จะเหยียดตรงและพยายามทำให้อ่อนช้อย การจีบที่งดงามไม่ควรที่จะเหยียดแขนตรงเป็นแนวตรงนะคะ นักเรียนควรที่จะหักข้อมือนะคะ เข้าหาลำตัวอยู่เสมอ
จีบหงาย หงายข้อมือขึ้น หักข้อมือเข้าหาลำแขน ใช้มือทำจีบให้ปลายนิ้วจีบชี้ขึ้นด้านบน จีบคว่ำ คว่ำลำแขน หักข้อมือลง ใช้มือทำจีบให้ปลายนิ้วชี้ลงข้างล่าง จีบชายพก คล้ายจีบหงาย มือจีบอยู่ระดับหน้าท้อง หักข้อมือขึ้น จีบส่งหลัง คือการจีบที่ส่งลำแขนไปด้านหลัง คว่ำท้องแขน แล พลิกข้อมือ ให้ปลายจีบชี้ขึ้นด้านบน จีบปลกหน้า คือการจีบหงายแล้วงอแขนขึ้นเกือบตั้งฉากแล้วหันจีบเข้าหน้า หรือยกมือสูงระดับหน้า จีบปลกข้าง คือการจีบคล้ายจีบปกหน้า แต่ลำแขนจะอยู่ด้านข้าง ยกมือจีบขึ้นสูง ระดับศีรษะ
เป็นยังไงคะ หลังจากที่นักเรียนได้เรียนเกี่ยวกับนาฏยศัพท์ในการจีบแล้ว วันนี้คุณครูสงกรานต์จะพานักเรียนรำเพลงนาฏยศัพท์เพลงจีบ โดยที่แต่งโดยวิทยาลัยนาฏศิลป์อ่างทอง มาพานักเรียนรำกันค่ะ หลังจากนักเรียนรำแล้ว งานที่จะต้องส่งคุณครูก็คือจะต้องอัดคลิปวิดีโอประกอบเพลงนาฏยศัพท์เพลงจีบส่งคุณครูด้วยนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ
เรียนจีบเรียนจีบกันนะอย่ามัวรอช้ากางมือทันที นิ้วโป้งจรดนิ้วชี้ นิ้วโป้งจรดนิ้วชี้ข้อที่หนึ่งนั้นสิรีบทำทันใด จีบคว่ำชี้ต่ำเถิดนะนิ้วชี้ขึ้นฟ้าจีบไงนั่นไง หักข้อมือเข้าหาแขนไว้หักข้อมือเข้าหาแขนไว้จดจำใส่ใจอย่าได้ลืมเลือน เรียนจีบเรียนจีบกันนะอย่ามัวรอช้ากางมือทันที นิ้วโป้งจรดนิ้วชี้ นิ้วโป้งจรดนิ้วชี้ข้อที่หนึ่งนั้นสิรีบทำทันใด จีบคว่ำชี้ต่ำเถิดนะนิ้วชี้ขึ้นฟ้าจีบไงนั่นไง หักข้อมือเข้าหาแขนไว้ หักข้อมือเข้าหาแขนไว้จดจำใส่ใจอย่าได้ลืมเลือน